และนี่ก็คือ Variety สี่ทุ่มสแควร์เพลงเพราะๆอยู่ตรงนี้ครับเริ่มต้นกันตั้งแต่หัววันเลยทีเดียววันนี้เราจะมีเรื่องราวของลูกเพลงหลากหลายรูปแบบจะพูดว่า ทั้งลูกทุ่งลูกกรุงแต่มันคงจะไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะแต่วันนี้มีหลายแบบแน่นอนเราจะเริ่มต้นที่เรื่องราวของร็อกซะก่อนนะครับถ้าพูดถึงเพลงดนตรีในแนวร็อกที่ถือกำเนิดขึ้นจากชนผิวดำในอเมริกาหลายคนคงจะหลงไหลหลายคนคงจะคลั่งไคล้กับเพลงร็อกถึงแม้ว่าบางช่วงจะมีแนวเพลงอื่นขึ้นมาจนได้รับความนิยมสูงสุดอย่างเช่นในช่วงนี้นะฮะช่วงของ Alternative แต่ว่าเพลงร็อกก็ยังคงอยู่และก็จะอยู่เพื่อสืบสานตำนานร็อกต่อไปจากชนผิวดำในอเมริกาจนถึงชนหัวดำอย่างพวกเขาต่อไปนี้ครับขอเชิญท่านพบกับวงที่กำลังมาแรงแนวร็อกครับ Black Head ครับเชิญครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ ก็ก็ก็ ฉีกกันดีนะฮะ Black Head ออกมาแต่ว่าเราบรรเลงเพลง slow แต่ว่าแต่ว่าแนวร็อกของ Black Head นี่ก็มี slow บ้างบ้างเหมือนกันใช่ไหมฮะ แนะนำให้ท่านได้รู้จักนิดนึงนี่คือคุณปู คุณเอก
สวัสดีครับ
คุณ ยุ่น คุณต๋องใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ละท่านซึ่งก็เป็นสมาชิกในวง Black Head ที่กำลังกลุ่นขึ้นมาในกลุ่มวัยวัยรุ่นคงจะพูดได้อย่างนั้นตอนนี้ยอดขายไปถึงไหนแล้วแรงมากได้ข่าวว่าแรงมากปูตอบก็ได้ฮะ
เอาเอายอดจริงยอดโม้ครับ
ยอด <laughs> จะมีสองยอดเลยฮะ
มีสองยอด
ยอดโมโมตอนนี้เท่าไหร่ฮะ
ยอดโม้โม้ก็แปดแล้วครับ
แปดล้านนะฮะ
ไม่ถึงครับ
แปดแสนครับแปด
แปดล้านต่อหนึ่งตลับ แปดประมาณแปดแสนครับ
แปดแสนนะฮะแต่จริงๆนี่คือยอดจริง
ครับ เอ่อยอดจริงคือมันมียอดที่เขาสั่งออเดอร์กับยอดที่ขายได้จริงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อยอดโมนี่หมายความว่ายอดที่เขาสั่ง
ออเดอร์ครับครับผม
สั่งออเดอร์แต่ว่ายอดที่ขายได้จริง
ฮะ แต่ไม่รู้จะคืนมาเท่าไหร่ไงครับ
ไม่ใช่สั่งไปแปดแต่คืนมาเก้าอะไรอย่างเงี้ยไม่นะฮะ
มา
อย่างงั้นขาดทุนครับขาดทุน
จากไหนอีกแสนละ
แต่ว่ามาแรงมากในในช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงที่อาจจะฟังยากสักนิดหนึ่งสำหรับบางเพลงนะฮะแต่บางเพลงนี่ฟังสบายหูมากในแนวร็อกร็อกนี่หวานก็มีนะฮะ
มีครับ
ผมกับคุณปูนี่ค่อนข้างที่จะอาจจะ พูดไปแล้วเดี๋ยวคุณปูแกจะแก่ตามผมไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะแต่ค่อนข้างที่จะคุ้นกันมาตั้งแต่ชุดเก่าๆนะฮะผมเป็นคนที่ผมเป็นคนพูดบางทีพูดไปก็อายนะฮะผมชอบแนวร็อกเหมือนกัน
ฮะ
อ้าวพอๆกับเพลงลูกทุ่งและลูกกรุงไงฮะ
อ่า
เพราะ ทั้งลูกทุ่งและร็อกไม่เคยตายใช่ไหมฮะโจ้ใช่ไหม ก็บอกว่าทั้งลูกทุ่งและก็ร็อกไม่เคยตายเพราะว่าก่อนหน้านี้ปูกับวง Blue Planet Blue Planet นี่คือ Blue Planet
ครับผม
นะฮะ ปูที่เห็นเห็นอยู่อย่างนี้นะฮะครั้งหนึ่งเขา เขาจะเรียกว่าอะไรฮะเรียบร้อยกว่านี้เยอะเลย ดูภาพนี้ฮะคนนั่งนะครับ นี่คือ ปู Blue Planet คนนี้ฮะ
อ่า หากันให้เจอ
ใช่ไหมฮะ หมายหวานใช่ไหมฮะ
หากันให้เจอ
ดูเกือบเกือบจะเหมือนคนนี้นะฮะแต่ มาปัจจุบันนี้มันคนละงานเลยนะ
<laughs> ก็ประมาณงานเดียวกันครับแต่สมัยก่อนเขาจะฮิตพวกแฟนตาซีครับ
แฟนตาซี
ฮะแต่งหน้าแต่งตาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ทำไมถึง blackhead เดี๋ยวถาม เอ่อเอกบ้างดีกว่าทำไมถึง blackhead ทำไมถึงตั้งชื่อว่า blackhead หัวดำเนี่ย
ก็ มันมีหลายคอนเซปต์ตอนแรกคิดไว้หลายชื่อนะแล้วก็มาเลือกเลือกกันก็ชื่อ
อ่ะ
Black Head นี่คือจะ รับง่ายที่สุดแล้วมันจะชัดเจน ในในแง่ของเราเป็นคนไทยแล้วก็
อ่ะ
อยู่ในสังคมคนเอเชียหัวดำอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เราคิดเองทำเองก็เลยอยากเสนอให้คนทั้งโลกเห็นว่านี่เราชาวเอเชียเราก็ทำดนตรีอย่างฝรั่งเขาได้อะไรเงี้ย
อ่า
แต่รู้สึกว่าผมจะออกก่อนที่หัวทั้งหลายจะออกครับ
แต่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 ต๋อง
ครับ
ต๋องต๋องนี่ก็ผมยาวในแนวร็อกแบบนี้มานานแล้ว
ฮะ ฮะ
ไว้ผมยาวมานานเท่าไหร่นะ
ก็เป็นสิบปี แต่จะไว้ไว้ตัดตัดไงฮะ
สิบ ไว้ไว้ตัดตัด ใครณที่นี้ที่ใครไว้ผมยาวแล้วใครที่จ้างให้ไปตัดด้วยเงิน ห้าพัน บาทแล้วไม่ตัด
อ๋อ ยุ่น
ผมนะ
ยุ่นเหรอ
<laughs>
ทำไม ห้าพัน บาทไม่เอาอะตัดแล้วมันก็ยาวใหม่ได้
ก็ก็อยากจะไว้ฮะก็อยากจะไว้ไม่อยากจะตัด <laughs> ก็เลยไม่ตัด
ไม่อยากใครเป็นคนจ้างตอนนั้นใคร
พี่ชายครับ
พี่ชายเขาว่ายังไง
อ่า เขาเขาบอกว่าดูแล้วมันไม่ดีฮะดูแล้วมันแบบ
อ่า
ไม่น่าไม่น่าคบด้วยอะไร
เป็นคนที่หน้าตาไม่น่าคบเหรอ
ก็เลยเออก็เลยจะให้ไปตัดผมอะไรผมก็ไม่ยอมไปตัด
อ่า
อ่าฮะ
ตอนนี้ก็ไม่เห็นดีขึ้นเลยนะ
อ่าโอ้โห
ตอนนี้ก็ไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่
ยังไม่น่าคบอยู่เช่นเดิม
น่า
ถึงจะดูยาวๆแบบนี้แต่ว่าในความหวานอย่างที่ผมเรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นก็มีอยู่นะครับอย่างเอกนี่ครั้งหนึ่ง เป็นเป็นเป็นอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าเป็นร็อกขาสวยเชื่อไหมฮะ อ่าพวกเราสาวๆนั่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนะฮะจะจะอาจจะตะลึงนะฮะนี่คือเอกขาสวย
มันหนีบด้วยนะ
มันมองไม่ค่อยชัดนะผมว่านะนี่ขนาดยังมองไม่ชัดกรี๊ดขนาดนี้เลยฮะ อยากดูจริงๆนะฮะ
นะ
เอกเอกขอดูนิดหนึ่งว่าขาสวยขนาด เราเรา เอกเรามาเทียบกันดีกว่า เรา ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเอกไปเปลี่ยนดีกว่า ได้ไหมฮะเปลี่ยนไปขาสั้นให้เห็นชัดๆในอ่าในช่วงเนี่ยในช่วงที่เอกเขาไปเปลี่ยนนะเราคุยกันตรงนี้
โอเคครับโอเค
แต่เขาบอกเป็นคนที่ขาสวยมากเซ็กซี่ทีเดียวในในช่วงที่เอกเขาไปไปนี่เราคงจะต้องเอ่อ พูดถึงทรงผมต่ออย่างของปูนี่ มาเปลี่ยนเป็นทรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คือหมายความไปถัก เปีย
เพิ่งเพิ่งไปถักเปียมาได้ไม่ถึงเดือนดีครับเดือนประมาณ
ได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหนฮะ
ไม่ทราบผมผมชอบ ก็คนผิวดำอะฮะพวกนิโกรที่เขาเรียกนิโกรครับ
อ๋อ นี่ก็ฮะ
นะฮะผมเขาสวยดีฮะเวลาเขาถักเปียแล้วดูสวยดี
เห็นบอกคุณพ่อเป็นคนที่สนับสนุนให้ถักเปียเลยใช่ไหม
ไม่ว่าครับแล้วไปตอนแรกไปถักเปียใหญ่มาฮะแล้วมันได้เส้นน้อยมากแล้วก็ลองเข้าบ้านดูว่าเออที่บ้านจะมี
คุณพ่อไม่ว่า ปฏิกิริยาอะไร
อ่าอย่างไร พอพ่อเดินมาถึงก็เกรงๆเอาไว้แล้วแต่พ่อบอกว่าเปียมันใหญ่ไปนะให้ไปถักเล็กกว่านี้
อ๋อพ่อบอกว่าเปียใหญ่ไป
ให้ไปเล็กกว่านี้หน่อย
เอาเล็กกว่านี้หน่อย
นะฮะก็เลยไปทำใหม่
แน่ใจว่าคุณพ่อไม่ได้ประชด
ไม่ได้ประชดครับ
ไม่ได้ประชด
<laughs> แน่ใจ
ท่านหมายความตามนั้นจริงๆนะ
ท่านหมายความตามนั้นครับ
<laughs> ก็เลยทางนี้ทำตามคุณพ่อนะฮะคุณพ่อน่ารักมากแต่แต่แต่ละคนใครนะฮะที่กว่าที่จะมาถึงตรงนี้ได้อย่างต๋องต๋องนี่ผ่านชีวิตมา กว่าที่จะขึ้นมายืนอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตมี ความเป็นมืออาชีพพอสมควรเนี่ยฮะ
ฮะ
ทำอะไรมาหลายอย่างแล้วใช่ไหมฮะ
ก็ ทำงานอะสมัยเรียนหนังสือ ผมเคยเสิร์ฟเคยทำงานเสิร์ฟไปด้วยเรียนหนังสือเสิร์ฟนอกสถานที่ฮะเป็นเด็กเสิร์ฟ
ทำงาน เอาเป็นเด็กเสิร์ฟมาก่อน
แต่เสิร์ฟนอกสถานที่ตามงานเลี้ยงงานอะไรพวกนี้ฮะ
เป็นเด็กเสิร์ฟตรงนี้ฟังดูให้ดีนะฮะคนคนนี้ อยู่ใกล้กับคณะรัฐบาลเป็นอย่างมากเป็นเด็กเสิร์ฟที่ไหนฮะ
มันจะมีวันอังคารหรือวันวันพุธหรือวันอังคารที่เขาจะเลี้ยงพวกคอรมอฮะ
ฮะ ฮะ
ก็จะเข้าไปเสิร์ฟในนั้นไป
นี่ใช่ไหมฮะ การประชุมคณะรัฐมนตรีครม.เป็นเด็กเสิร์ฟในคณะรัฐมนตรี
ฮะ ไปรับจัดงานเลี้ยงฮะคือเขาจะเหมาที่ร้านใช่ไหมฮะไปจัดงานใน
อ๋อ
ในที่ทำเนียบเราก็เข้าไปเสิร์ฟ
มีใครชอบกินอะไรมากที่สุดบ้างรัฐมนตรีหรือว่านายกคนไหนกินอะไรแปลกๆไหมฮะมีไหม
ก็ทั่วๆไป
ทั่วไปนะฮะ
<laughs> เป็นอาหารทั่วๆไป เลี้ยงบุฟเฟ่ต์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
เอก บุฟเฟ่
ฮะ
นะฮะกินกันเองก็อย่างเงี้ยฮะ เอาละครับบางคนก็เรียกบุฟเฟ่ cabinet เอ๊ะไม่เกี่ยวนะนะเอาเอาทางนี้ก็แล้วกันไม่ทราบคุณเอกเสร็จแล้วยังฮะ อ่าเสร็จแล้วดูเลยฮะขอเสียงปรบเลย เออเข้าท่า แต่แต่ไม่โกนขนเลยฮะ ไม่โกนนะแล้วมันจะไปเซ็กซี่ได้ยังไง
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันใครเขามองเซ็กซี่ผมไม่เห็นมันเซ็กซี่ตรงไหน
เหรอเอาพิสูจน์ได้มาดูตรงนี้ฮะมาหน่อย ขอเพลงตะกี้อีกทีขอเพลงตะกี้อีกทียี่สิบสองหน่อขอขอขอตะกี้อีกทีเอาชัดๆเลยนะฮะ ยืดขามายืดขาจะกี้ฮะ ใช่ใช่ ใครเป็นคนตั้งว่าว่าเป็นเป็นอะไรฮะร็อกขาสวย
คือตอนนั้นมันมันไม่ใช่ขาสวยเป็นเป็นเป็นร็อกขาสั้นเขาใส่กางเกงขาสั้น
อ่าฮะ
ใส่กางเกงขาสั้นหมดเลยทุกคนอันนี้มันบังเอิญสวยเองแล้วเขาเลยเปลี่ยนเป็นขาสวยหมดเลย
แต่โอเคนะฮะขาไม่ไม่โกงอาจจะมีรอยยุงบ้างแต่ว่า
ไม่
เยอะ
รอยซน
แต่ก็ขาขาสวยสวยไหมฮะ เนี่ยบางคนอายเลยนะฮะว่า เอ่ออย่างเอกนี่รู้สึกว่าเป็นเป็นคนที่ก็ติดตามแนวร็อกมาโดยตลอดเรื่องของอยู่ในแวดวงแนวร็อก
เล่นร็อกมาตลอด
นะฮะเอ๊ะบอกว่ามีฮีโร่ในใจด้วยใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ฮีโร่ในใจของเอกเป็นใคร
พี่ป้อมอัศนี
ป้อมอัศนีซึ่งผมว่าทุกคนก็รู้สึกว่าแกเป็นฮีโร่ในแนวร็อกทำไมถึงชอบคุณป้อมอัศนี
คือความรู้สึกแรกที่ฟังเพลงแกก็คือแบบตอนนั้นคืออยากหัดเล่นกีตาร์แล้วเพลงแกจะแบบ แกเล่นกีตาร์ด้วยแล้วเพลงแกจะแบบเน้นที่กีตาร์แล้วกีตาร์จะเล่นง่ายฮะง่ายแต่ฟังเพราะอะไรเงี้ย แล้วก็มาหัดเล่นก็แบบ เออเราก็เล่นได้อย่างเขานะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบโอ้พี่ป้อมทำไมทำให้ผมสามารถเล่นกีตาร์ได้เพราะขนาดนี้อะไรทำนองเนี้ยฮะ เลยชอบฟังเพลง
นี่คือส่วนหนึ่งที่ได้มาจากคุณ อัศนีก็คือส่วนที่ ลืมไม่ลงจริงๆเป็นได้มาจากมือของ คุณป้อมเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
อันนี้ติดเอาไว้ที่บ้าน
ติดไว้ที่บ้าน
ในห้องนอนเลยนะครับโชคดีนะ
ฮะ อ่า
จากฉันเอง
สบายดีบ่ข้างบนนี้สบายดีบ่โชคดีนะจากฉันเองอัศนี
จากฉันเอง อัศนีโชติกุลซึ่งก็เป็นรอยไหม้เศษกระดาษแค่นี้นี่คือความในใจของคนที่รู้สึกนะฮะแล้วก็แสดงออก บนแผ่นโปสเตอร์แผ่นนี้นี่นี่เป็นความนั่นจริงๆซึ่งเราเอามาให้ดูว่าเออนี่เป็นจุดเล็กๆแต่ว่ามีความหมายมากสำหรับคุณเอง
ใช่ครับ
อย่างอย่างคุณยุทธเองก็เหมือนกันมีไหมฮะ
ก็ก็มีครับก็ตอนนั้นก็ไปขอขอด้วยกัน
มี ไปขอด้วยกัน
ฮะ
แล้ว แล้วเอกได้ชิ้นแบบนี้ไหมฮะเอาไม่ไม่ยุ่นได้ชิ้นแบบนี้ไหม
ก็ผมผม ก็ได้แบบนี้
ได้แบบนี้เหมือนกันและติดแบบนี้ไหมฮะ
อ่าฮะ ก็ติดติดติดที่กองแล้วมันทีนี้มันเปลี่ยนกองฮะ
เป็นกอง
ไม่รู้ว่าไปติดที่ไหนแล้วตอนนี้
หายไปเลย แต่ว่าคนคนนี้คุณปูนี่ มีผู้ที่ตัวเองคลั่งไคล้ด้วยเหมือนกันอยากจะให้ดูรูปนี้ไปขอลายเซ็นมาแล้วเหมือนกันนะครับ จะผมเห็นแล้วก็ค่อนข้างที่จะประทับใจเหมือนกันนะฮะ
นะ
นี่ก็คือภาพที่ คุณปูไปขอมาแล้วก็ได้มาพร้อมลายเซ็นทาตายังครับ ไปขอจริงๆหรือเปล่าปูปูไปขอลายเซ็นของทาทามาเนี่ยฮะนี่นี่นี่ลายเซ็นทาทาอย่างนะฮะ ตรงตรงนี้เขียนว่าอะไรไม่ทราบเขาเซ็นให้ว่ายังไงไม่ทราบปู
เออก็ให้พี่ปูอะไรครับแค่นั้นนะครับไม่มี
นะฮะ
ทูทูปูเออทูพี่ปู
อะไรมากครับถูกพี่ปู
ทูพี่ปู ปูนี่เจอทาทาเข้าไปขอเลยฮะ
ไม่ใช่ครับผมไม่กล้าขนาดนั้นหรอกครับ
ใช้ใช้แม่สื่อฮะ
ไม่เอา
อ๋อไม่
เอาใช้แม่สื่อ
บังเอิญวันนั้นเป็นงานงานเออเลี้ยงฉลองครบรอบวันเกิดของรายการรายการวิทยุแห่งหนึ่ง
อ่า
ก็เลยไปอวยพรแล้วพอดีไปเจอไงฮะ แล้วพอดีไปเจอแล้วคงระแคะระคายมั้งครับ
นะฮะ
ว่าเออผมชอบฟังเพลงของน้องคนนี้เขาอะไรเงี้ยก็เลยไปขอให้โดยที่น้องคนนี้ก็บอกวงอะไรอะพี่
เอ๊ะแต่ไม่ใช่นะรู้สึกผมไม่ได้เขาไปขอให้นะพี่บอกให้เขาไปขอให้
อ๋อเหรอมันเป็นยังไงล่ะ อ๋อเหรอ
อ๋อ
มันต้องเป็นอย่างนั้นนะผมจำได้
อ๋อเหรอ
สารภาพมาซะดีๆปู
อ๋อมันเป็นอย่างนั้นเหรอ
มันเป็นอย่างนั้นเออมันเป็นอย่างนั้น
ปูยูเรเนียมเราก็ทราบอยู่นะฮะเป็นคนที่เอ๊ะชอบลูกครึ่งนะฮะ
มันเป็นความบังเอิญ
โดยเฉพาะลูกครึ่งที่เป็นนักร้องใช่ไหม
อ๋อ
เอ๊ะเจาะจงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ผมว่าเป็นความบังเอิญมากกว่าพอดีชอบ
เป็นความบังเอิญ
ผู้หญิงที่มีหน้าตาบล็อกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อสเปคสเปคว่ากันนะฮะ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
ประมาณนี้ ยุ่นมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งนอกจากร้องเพลงแต่ละคนนี่คงจะมีความสามารถพิเศษนะต๋องนี่มีความสามารถพิเศษในการเข้าใกล้คณะรัฐมนตรีอันนี้น่าชื่นชมมาก ยุ่นนี่มีความความสามารถพิเศษของยุ่นทำอะไรลองทำหน้าป๊อปอายให้ดูนิดได้ไหม
ไม่ใช่ทำง่ายๆ ไม่ต้องทำก็เหมือนแล้ว
นี่นี่ทำอยู่แล้วครับ
เอานี่ หมายไม่ถึงขนาดนั้น
ต้องแบบตอนป๊อปอายตอนเคี้ยวเคี้ยวผัก
ตอน อ่าฮะตอนที่แบบปูนปูนอะไรเงี้ย
ปูนปูน
ตอนที่เขาเป่าไปฮะ
อ่า
เรโซแบก
ป๊อปอาย ป๊อปอายมันเซลงแม่ปูนปูน
เอาได้ เออเองนี่มีความสามารถนิดหนึ่งก่อนที่เราจะได้ฟังเพลงนะฮะตรงนี้แก๊กเล็กๆมีความสามารถในการทำใช้เกมทางด้านมือแล้วก็ควบคุมประสาททางด้านมือเป็นอย่างมากนะฮะถ้ากล้องโคลสเข้ามาลองลองลองเกมเกมสลับมือนิดหนึ่งนะฮะ
ฮะ มือข้างนี้ทำอย่างนี้นะฮะ
อ่า
มืออีกข้างหนึ่งทำอย่างนี้นะฮะ
อ่า
ให้มันไม่เหมือนกันนะฮะเสร็จแล้วลองสลับกันดูนะฮะ
ครับ อ่าสลับแบบนี้สลับแบบนี้นะฮะอ่าฮะ
สองข้างนะฮะ แล้วก็ทำอย่างนี้นะฮะลองมือนะฮะ
แต่ หนึ่งสองสาม ว้าวดูไม่ทันนะ
เนี่ย
อ่ายอมแล้ว ยกยกอีกอย่าง ผมเคยเห็นคนที่ทำเงาเป็นสุนัขเป็นหมาเป็นกาเป็นนกบินอะไรก็แล้วแต่แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ไม่ต้องดูจากเงาแต่สามารถทำได้ให้เหมือนอะไรนะ
เหมือนหัวนกกระจอกเทศ
หน้านกกระจอกเทศไม่ใช่นกธรรมดาแต่นกกระจอกเทศเอาลองดูฮะเราสลับอย่างฮะ
นี่นะฮะ
ทำขึ้นมา
นี่นะฮะ
อ่า แบบนี้ปั๊บ หน้านกกระจอกเทศ
ปีปีบ
หน้าตรงดูหน้าตรงนะเออน่ารักมากเอาละครับขอบคุณนะเอ่อนี่คือเขาเรียกว่าเอ่อกบเอกจะต้องเปลี่ยนกางเกงสักนิดหนึ่งนะฮะ ไปเปลี่ยนกางเกงหน่อยก็แล้วกันฮะเชิญเปลี่ยนกางเกงทางนั้นเลยฮะและผมจะประกาศเพลงต่อไปนี้เป็นเพลงที่กำลังสร้างชื่อเสียงให้กับวง Black Head อยู่ในขณะนี้เป็นเพลงหลายเวอร์ชันหลายแบบใช่ไหมเขาเรียก
ครับ
โปรกี่แบบฮะ
อ่าทำเอาไว้ประมาณห้าห้าถึงหกครับห้า
ห้าถึงหกแบบแบบนะครับชื่อเพลงยืนยันจากอัลบั้มชุดล่าสุดชื่อชุดอะไรอีกทีนั้นเมื่อกี้ผมลืมบอกไป
Black Bonus ครับ
Black Bonus จาก Black Head นะฮะเพลงยืนยันต่อไปนี้ขอเชิญเตรียมตัวทางนั้นเลยนะฮะเชิญฮะเชิญฮะผมจะได้ประกาศชื่อทั้งหมดนี่นะฮะรวมทั้งคุณเอกด้วยเดี๋ยวจะเปลี่ยนกางเกงให้เสร็จเรียบร้อยนี่ก็คือเพลงยืนยันห้าแบบด้วยกันทั้งแนวอะคูสติกแนว
โอเค
slow rock แนว bossa nova ดิสโก้และแม้แต่ลูกทุ่งสามช่าในช่วงท้ายและนี่ก็คือทุกคนพร้อมแล้ว Black Head เพลงยืนยันครับเชิญครับ
ตั้งแต่วันนั้นที่เธอได้เจอฉัน ได้เรียนรู้กัน ผูกพัน เข้าใจ ผ่านความเจ็บช้ำในคืนที่โหดร้าย ผ่านชีวิตมากมาย วุ่นวายวกวน มีบางอย่างอยากให้รู้ใจยังรักรักเธอไม่คลาย ขอให้เธอจดจำไว้ว่าเธออยู่ในใจฉัน ฉันขอยืนยันยืนยันที่จะรักเธอต่อไป เจ็บช้ำเป็นตายเป็นไป ยังไงไม่หวั่นเลย จะคอยดูแลและทำให้รักเราเป็นเหมือนเคย วันที่ล่วงเลยไม่เคยเปลี่ยนฉัน ไป ต้องผ่านความทุกข์ต้องทนอีกแค่ไหน เจ็บอีกเท่าไร ไม่มีทางทิ้งกัน แค่เพีย ได้รู้ว่าเธอยังมีฉัน แค่ยังรักมัน ต่อกัน เรื่อยไป มีบางอย่างอยากให้รู้เธอยังรักรักเธอไม่คลาย ขอให้เธอจดจำไว้ว่าเธออยู่ในใจฉัน จะขอยืนยันยืนยันที่จะรักเธอต่อไปนะ เจ็บช้ำเป็นตายเป็นไป ยังไงไม่หวั่นเลย วันเวลาไม่ทำให้รักเราผ่านล่วงเลยมันไม่เคย ไม่เคยเปลี่ยนฉัน ไป
ขอบคุณมากครับทำไม่ได้ฮะคุณเอกก็ทำได้อยู่คนเดียว